สวัสดีค่ะ ลูกศร Likhitpaksorn Vajidsuwan ลูกศรได้ร่วมเล่นกิจกรรมของทาง Featis Clinic นะคะ ได้เป็นผู้โชคดีที่ได้รับเลือกจาก Featis Clinic ทองหล่อนะคะ ในกิจกรรมเสริมคัพ อัพไซส์อย่างมั่นใจด้วยซิลิโคน Motiva Ergonomix นะคะ กับคุณหมอเฟสนะคะ เป็นการเสริมเทคนิคกรวยนะคะ มูลค่า 279,900 บาทค่ะ ซึ่งมีผู้ร่วมเล่นกิจกรรมนะคะ มากกว่า 2,000 คน ได้เฟ้นหาผู้โชคดีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ ก็มงลงที่ลูกศรเองค่ะ ในก่อนหน้านี้นะคะ ที่ลูกศรจะได้รับเลือกเป็นผู้โชคดีนะคะ ของทางกิจกรรมนี้นะคะ ลูกศรมีแม่ๆพี่ๆแฟนนางงามนะคะ ได้บอกและแนะนำคอมเมนต์ในช่องทางต่างๆนะคะ รวมไปถึงยูทูบเบอร์และนัก recap นะคะ ในวลีที่ว่ายังไงยังไงลูกศรก็ต้องทำนม
ทำนมลูกศรยังไงก็ต้องทำ จริง จึงมาก ตามด้วยลูกศร ยอมที่ไหนล่ะ
หมายเลข5ลูกศร Likhitpaksorn Vajidsuwan
ดี แต่ลูกศรต้องไปกินเยอะๆหน่อยนะแล้วก็ ทำหน้าอกคงไม่ทันอ่ะเนาะคงประกวดจังหวัดไม่ทันอ่ะ ไปประกวดจังหวัดให้ได้มงแล้วค่อยไปทำก็ได้ดีใจด้วยอ่ะอันนี้เหมาะ
ผู้จัดการทีมสโมสรฟุตบอล
Smart Girl
แพร่ยูไนเต็ดขึ้นมอบรางวัลบนเวทีขอกราบเรียนเชิญค่ะ
อยากเชียร์ลูกศรที่กองใหญ่ จริง แต่ก็อยากให้เขาทำนม
แต่ก็อยากให้เขาทำนม
ลูกศรนะคะได้เข้าปรึกษาคุณหมอเฟสค่ะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางนะคะ คุณหมอได้แนะนำลูกศรอยู่ที่ 315 ซีซี และด้วยอาชีพของลูกศรนะคะ ที่เป็นนางแบบอยู่ด้วย ลูกศรอยากจะได้ขนาดหน้าอกที่ไม่ใหญ่มากนะคะ และที่สำคัญเน้นเรื่องความเป็นธรรมชาติ เน้นมองหาซิลิโคนที่เคลื่อนไหวแล้วไม่โป๊ะนะคะ เพราะเป็นคนที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา งานอดิเรกของลูกศรนะคะ ก็จะเป็นการเดินแบบปรับบุคลิกภาพนะคะ แล้วก็มวยไทยด้วยไลฟ์สไตล์ เป็นคนที่ทำกิจกรรมอยู่ตลอดเวลานะคะ จนมาเจอซิลิโคน Motiva Ergonomix ตัวนี้แหละค่ะ ตอบโจทย์เลยค่ะ และเจ้า Motiva Ergonomix เนี่ยนะคะ เป็นรุ่นที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของแพทย์ และคนไข้ที่ต้องการความเป็นธรรมชาติด้วย และที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ตัวซิลิโคนเนี้ยสามารถคล้อยตามสรีระร่างกายระหว่างการทำกิจวัตรประจำวันนะคะ เวลานอนก็จะเป็นทรงกลมนะคะ แต่เมื่อเรายืนขึ้นนะคะ ซิลิโคนจะปรับเปลี่ยนเป็นทรงหยดน้ำและไม่เสียดสีกับร่างกายเลยค่ะ มีความคงทนแข็งแรงถึง 6 ชั้นพิเศษนะคะ ด้วยสารเคลือบ Blue Seal ช่วยตรวจสอบการรั่วซึมของเจลซิลิโคนค่ะ และตัวเจลนะคะ Progressive Gel Ultima นะคะ เป็นตัวเจลตัวเดียวในโลกที่สามารถปรับตามสรีระร่างกายของเราได้ค่ะ อีกหนึ่งนวัตกรรมนะคะ ที่ลูกศรชอบมากที่สุดเลยนะคะ ก็จะเป็นนวัตกรรมฝังชิป Q Insight ค่ะ ที่สามารถเช็คข้อมูลเราได้ทุกอย่างเลยค่ะ ว่าเป็นของแท้อย่างแน่นอนค่ะ ลูกศรต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆ จากทาง Motiva Thailand และ Featis Clinic สำหรับโอกาสที่มอบให้ลูกศรด้วยนะคะ เดี๋ยวลูกศรจะคอยอัปเดตเรื่อยๆนะคะ เสริมคัพ อัพไซส์อย่างมั่นใจด้วยซิลิโคน Motiva Ergonomix กับคุณหมอเฟสนะคะ จะเป๊ะปังแค่ไหนรอติดตามกันด้วยนะคะ